สวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter นะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ มีน้องก็ถามเข้ามา น้องก็ถามมาค่ะว่า พี่จุ๋มไหนรีวิวหน่อยซิไอ้ที่เดินจาก เอ่อไอ้ embankment นะคะของเบดฟอร์ดนะคะ ไปที่เอ่อ Saint Paul Saint Paul Cathedral นะคะหรือว่า Church Saint Paul Church นะคะที่ลูกสาวร้องเพลงกับ Collaboration Choir นะคะเมื่อวานเนี้ยนะคะมันเกิดอะไรมันเกิดขึ้น เมื่อน้องฟังพี่จบแล้วน้องจะเข้าใจนะคะว่าจิตใจเราเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะคืออย่างนี้ค่ะ พี่เองก็แปลกใจเหมือนกัน พี่จุ๋มเนี่ยนะคะปีเนี้ยลุยความคือบททดสอบเยอะมากปีนี้นะคะ ก็ตัวเองก็เป็นโรคหัวใจกำลังจะผ่าตัด triple bypass นะคะ จดหมายมาแล้วนะคะ นี่พูดให้ฟัง สามีมาเสียชีวิต ก็สู้มานะคะ สู้มาสู้มาสู้มา เมื่อวานเนี้ยมันมีเอ่อเขาเรียก storm storm พายุอะค่ะมันเข้า มันเข้ามาจากฟิลิปปินส์นะคะ เป็นลูกใหญ่เลย แล้วมันพอมามาถึงอังกฤษเนี่ย มันก็เป็นลูกเล็กเขาเรียก Storm Bert เมื่อวานเนี่ยพี่จุ๋มก็ใส่เสื้อผ้าหลายชั้นนะคะกางเกงก็สองชั้น เสื้อก็หลายชั้นนะคะเสื้อกันหนาวอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าแบบว่าอุ่นพอ ก็คิดว่าอุ่นพอไปส่งลูกอะค่ะ ขับรถไปส่งลูกก่อน drop ลูกออกมาเออลูกสาวลูกแอนน่ะเขาก็จะไปร้องเพลง ไอพี่ก็เมื่อก่อนเนี้ยเนี้ยหน้าที่เนี้ยมันเป็นหน้าที่ของของแฟนพี่ ตอนนี้ไม่มีเขาแล้วนะคะพี่ก็โอ้โหนึกอยู่ในใจนะโอ้โหฝนก็ตก ลมก็มานะ ลมแบบอื้ออื้อเลยนะ ไม่ใช่ว่า <laughs> ปกติ embankment เนี่ยนะคะพี่เดินกับสามีเนี่ย ก็ประมาณสิบนาทียี่สิบนาทีอย่างอย่างช้าถ้าเดินช้าๆแต่เมื่อวานเนี่ย พายุมันเข้าค่ะฝนมันก็ตกแบบ แบบไม่หยุดอะไอช่วงที่พี่เดินไปอะนะไอความคิดของเรามันก็เข้ามาเรื่อยเลยนะคะโอ้ขอบคุณนะคะสำหรับสายตาหนึ่งคู่นะคะกรุณาคอมเมนต์หน่อยนะคะ เพื่อช่วยให้พี่จุ๋มนะคะพี่จุ๋มก็ผ่านอะไรมาเยอะมาก ตอนนี้อะไรมันก็ค่อยๆค่อยๆทุเลาเบาลง <laughs> เหมือนแบบเหมือนกับเอ่อฟ้าหลังฝนไงคะอย่างนั้นน่ะ หลัง storm นะคะหลังพายุ <laughs> เมื่อวานนี่มัน มันตกจริงๆอะนะแบบแบบไอ้ hoodie ของเราที่ใส่เนี่ยเราต้องเอามือดึงไว้เลยนะไม่งั้นมันก็เปิด นะพี่ก็เดินไปนะไอ้ไอ้รองเท้ามันก็เริ่มเปียกนะฮะไอ้ความหนาวมันก็เริ่มเข้ามาแต่โชคดีอะพี่ใช้ถุงเท้าของแฟน สามีพี่อะนะมันเป็นวูลถุงมือมันก็เป็นวูลนะคะแม้มันเปียกมันก็ยังอุ่นเข้าใจไหมฮะพี่ก็เดินไปในใจเราก็คิดว่าโอ้โหมันทำไมจะต้องลำบากขนาดนี้นะก็นึกในใจนะว่าโอ้เนี่ยนะลูกควรจะเข้าใจนะ เราก็แบบเราพี่เดินเร็วไม่ได้นะเพราะว่าหัวใจเนี่ย มันเคยเดินแล้วมันจุก เคยเดินเล่นกับแฟนนะคะที่เนี่ยที่ไอ้แบมแบงแมนเนี่ย เดินเล่นเล่นกันอยู่บอกว่าแม่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะหัดทำแบบเดินไวๆเนาะพอพอหัดเดินไวๆมันเป็นยังไงรู้ไหมฮะมันจุกหายใจไม่ออก <laughs> มันจุกตรงนี้เลยค่ะมันหายใจไม่ออกเพราะว่าไอ้เส้น เลือดสามเส้นเนี่ยของหัวใจเนี่ยนะที่เอออต้าของพี่เนี่ย มันมันแคบลงแล้วโอ้หวังคุณหวังแก้วเขียวขอบพระคุณมากเลยค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ กรุณามากที่ให้กำลังใจพี่จุ๋มนะคะ คือสถานการณ์ของพี่เนี่ยมัน ถ้าถ้าน้องติดตามพี่จุ๋มเป็นประจำเนี่ยจะเข้าใจว่าไอ้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพายุจริงๆพายุของชีวิตเลยแหละนะ ไอ้ตอนนี้ก็ต้องประหยัดประหยัดเพราะว่าถ้าเขาจัดการมรดกไม่เสร็จภายในหนึ่งปีเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆกิน <laughs> เพราะว่ามันไม่มีมันไม่มีรายได้อะไรเข้ามานะคะพี่จุ๋มก็ต้องค่อยๆค่อยๆกินทีละน้อย <laughs> เพื่อให้มันยาวออกไปหนึ่ง หนึ่งปีอะนะคะก็เตรียมไว้อะนะเตรียมตัวไว้ว่า ต้องพยายามกันเอ่อเจียดเงินออกมาใช้ให้พอนะจนกว่าเขาจะ เอ่อทนายเขาจะจะเอาเงินมาให้เราใช้ได้นะคะเราก็ต้องประหยัด ก็เรียกเรียกว่าเรียกว่า ค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณคุณวัง เป็นพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ คือไอ้เมื่อวานเนี่ยมันไปเดินนะแล้วลูกก็จะไปร้องเพลงเราก็ไม่ค่อย เราก็ยังนึกไม่ออกนะทีแรกนะตอนที่ไปเดินเนี่ยโอ้โหบอกว่าจะบอกลูกว่าโอ้โหเนี่ยให้แม่มาเดินมาขับรถมาส่งนะมันก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าพี่ตัดสินใจนั่งอยู่ในรถมันก็จะไม่หนาวจัดแต่มันก็น่าเบื่อนะ พี่ก็เลยตัดสินใจสู้ค่ะสู้เดินไปนี่ก็มองรองเท้าตัวเองก็เปียกน้ำก็เปียกเข้ามาเรื่อยๆรองเท้าก็หนักขึ้นเรื่อยๆก็เดินมาไอ้ในใจเราก็คิดอย่างนี้ค่ะโอ้โหชีวิตเนี่ยมันไปลำบากนักนะสามีมา ไปสวรรค์ อุ้ยปกติเนี่ย ไอ้เรื่องขับรถส่งลูกอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องของสามีพี่ไม่ได้ทำแต่ตอนนี้พี่ก็มาบอกกับลูกนึกในใจนะว่าโอ้โหลูกเนี่ยนะน่าจะรู้นะว่าแม่เนี่ย ต้องเดินฝ่าฝน นึกนะใจมันอะใจมันจะดึงเราลงต่ำยันเลยค่ะ นะ มันมีไฟไฟไฟขาวกับไฟดำนะในใจเราเนี่ย มันจะเป็นตัวเชิดเรา พี่ก็เดินไปพี่ก็แข็งใจใจ ลมก็อู้เลยนะ ฝนก็ตกก็ดึงไอ้ hoodie เนี่ยคุมไว้ ไอ้ไอ้แว่นตาเนี่ยมันก็น้ำมันก็ลงมาเต็มเลยนะมันหยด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 ติดมองก็ไม่ค่อยเห็น ไอ้ปกติคนไอ้หน้าร้อนเนี่ย เดินเนี่ยสิบนาทีก็ถึงนะคะจาก embankment ไอ้ไอ้ไอ้แม่น้ำเนี่ย แม่น้ำเกสอูสเนี่ย มันก็โหวันเมื่อวานนี้นะ คลื่นมันมาอย่างนี้เลยนะคลื่นอ่ะน้ำอ่ะ ปกติน้ำจะเรียบใช่ไหมแต่คลื่นมันมาแบบน้ำมันกระดุบกระดุบกระดุบแบบเป็นเป็นระลอกคลื่นเลยอ่ะแล้วน้ำก็เต็มฝั่งอะนะถ้ามันตกอีกสักวันสองวันก็จะท่วมอะนะ พี่ก็เดินไปขณะที่เดินเนี่ยพี่ก็บอกไม่เป็นไรสู้ สู้ยังไงก็พอไปถึงนู่นไปดูลูกร้องเพลงอะเนาะกับคนอีกประมาณ คนเป็นร้อยอะค่ะใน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 โบสถ์อะนะคนเป็นร้อยนั่งมาช่วยกันสนับสนุน church นะคะมาบริจาคคนละหนึ่งปอนด์อะไรอย่างเงี้ยนะช่วยช่วย church ให้ church มีค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยนะนะมากินกาแฟอะไรกันนะก็ช่วยกัน ก็ก็ช่วยกันนะนะฮะ พี่จุ๋มวันนั้นก็มีมีเงินติดกระเป๋าเท่าไหร่เอง สิบห้าปอนด์ <laughs> ดีนะยังเอาเงินสดติดตัวไป นะฮะก็ ก็ก็มีค่าผ่านประตูสามปอนด์นะฮะ จะได้เป็นค่าไฟฟ้า ฮีเตอร์อะไรของของ church นะฮะ พี่ก็ไปนั่ง ไอ้เสื้อเนี่ยมันก็เปียกหมดเลยนะพอถึงพี่ก็เดินถึง พี่ก็เดินเดินถึงถึงโบสถ์พี่บอกเออดีใจถึงแล้วไม่เป็นไรเปียกก็ไม่เป็นไร ก็ถอดเสื้อออกเพราะว่ามันมันเปียกอะ่ะ มันเปียกแล้วมันก็หนาวใช่ไหมแต่เผอิญ คนพอคนมันอยู่กันเยอะๆในโบสถ์อะมันก็ไม่หนาวเท่าไหร่ นะคะแล้วแล้วแล้วไอ้ถุงมือพี่มันก็มันก็อุ่นอ่ะเพราะมันเป็นเป็นเป็นวูลค่ะเป็นเป็นเป็นขนแกะ มันก็อุ่นหน่อยนะ พี่ก็ถอดถอดแขวนไว้อะไรเงี้ยแต่น้องรู้ไหมว่าการที่เรา เอ่อบอกกับตัวเองให้สู้ต่อไปเนี่ยนะพี่เดินถึงพอพอไปเข้าไปในโบสถ์แล้วไปฟังเพลงเนี่ยเพลง Silent Night อะไรเนี่ยโหเพราะมาก แล้วก็เพลงของ Take That นะ เพลงแบบวัยรุ่นอะไรเงี้ยแบบคน พี่พี่ก็นึกถึงคำพูดของลูกพี่เข้าใจเลยนะว่าการที่เขามาร้องเพลงเนี่ยทำให้เขามีความสุข ทำให้เขาคิดถึงพ่อน้อยลง นะคะ แล้วเชื่อไหมว่าวันวันนั้นนะพูดแล้วมัน น้ำตามันจะไหล อ่ะมีมีดวงตามาอีกคู่หนึ่งละค่ะ คือ คือลิลี่เนี่ยลิลี่เนี่ยเขาเป็น conductor นะคะเขาอายุห้าสิบกว่าปีแต่เขาหน้าเขาเด็กมาก ลิลี่เนี่ย เขาก็ออกมา มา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  conduct เพลงเนี่ยนะคะในไอ choir นะไอวง collaboration วงที่ร้องเพลงอะนะคะร้องเพลงในโบสถ์อะ ลิลี่เนี่ยน้องชายเขาเพิ่งเสียชีวิตเมื่อ เมื่อสองวันที่แล้ว เขาก็ยังมา conduct เพลงเนี่ยเพราะเขารู้ว่า ถ้าเขาอยู่บ้านเขาก็จะเศร้าเสียใจถูกไหมฮะแต่ลิลี่เนี่ยซึ่งเขา น้องชายเขาเพิ่งเสียชีวิตไปเนี่ย เขาออกมา ออกมาเต้นออกมา conduct เพลงอะค่ะสนุกสนานหรรษานี่คือสปิริตของมนุษย์นะคะ เอ่อคุณอะไรไม่ทราบค่ะเห็นใบหน้าแต่จำชื่อไม่ได้นะคะช่วยกรุณาคอมเมนต์ให้พี่จุ๋มหน่อยนะคะอุ้ยคุณอภิชาติขอบพระคุณค่ะที่มาให้กำลังใจค่ะ เนี่ยค่ะไอ้ขณะที่เดินเนี่ยนะใจเราก็คิดไปโอ้ยชีวิตมันทำไมลำบากลำบนโอ้ยมันมันคิดไปมันปรุงแต่งค่ะใจใจที่มันจะพาเราลง ลงถนนน่ะ <laughs> ลงข้างทาง มันก็จะคิดไปในทางที่ไม่ดีไม่ดีไม่ดีบอกเราหยุดไปเถอะอะไรเงี้ยยอมแพ้เดินกลับไปอะไรเงี้ยไม่เลยค่ะพี่จุ๋มก็ดิ่งเดินไปเรื่อยๆมันหนาวก็ไม่เป็นไรเปียกก็ไม่เป็นไรก็เดินไปเรื่อยๆแล้วมันได้ออกกำลังกายค่ะนะมันได้ออกกำลังกายคือเราก็ไม่ได้โหมนะคะเพราะรู้ว่าถ้าโหมมาโหมไม่ได้ ไอ้ช่วงเนี้ยนะคะรอการผ่าตัดอยู่ผ่าตัดใหญ่นะ สามเส้นเลยค่ะผ่าตัด เอาเส้นเลือดจากที่ขาเนี่ย นะคะที่ที่น่องเนี่ยเอามาเปลี่ยนเส้นเลือดที่ในหัวใจเนี่ยสามเส้น นะคะแล้วหัวใจพี่ต้องหยุดเต้นด้วยนะ แล้วก็ใช้เครื่องปั๊มเลือดแทนหัวใจนะคะหยุดเต้นนะคะแล้วหมอเขาก็จะปั๊มเรากลับมาอีกที <laughs> ก็หวังว่าจะได้กลับมาเจอมาคุยกันอีกนะคะ ก็ก็ก็เล่าให้ฟังค่ะว่าขณะที่พี่เดินไปเนี่ย จุ๋มเดินไปเนี่ย ก็มันมีความคิดที่แบบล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 บความคิดลบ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 เข้ามาเราก็ต้องเอาความคิดบวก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 สู้ไปแต่ปรากฏว่าพอพอไปนั่งฟังเพลง Silent Night Holy Night เนี่ยมันเกิดความรู้สึกโอ้โหใช่เลยเข้าใจแล้วทำไมลูกถึงต้องมาร้องเพลงนะฮะ เพราะเพลงมัน เขาเรียกอะไร มันมันยกหัวใจเราขึ้นมามันทำให้เรา สดชื่นทำให้เราไม่ไม่เศร้าสร้อยนะคะ โอ้ย ขอบพระคุณค่ะ คุณหวัง ขอบพระคุณมากนะคะ ไปนะคะจะทำไปรีบทำงานก็รีบไปนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ แล้วเจอกันอีกค่ะ แล้วเราก็ไปช่วยๆกันนะคะสวัสดีค่ะ เชิญค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ คุณหวัง คุณวัง คุณวัง แก้แก้วเขียวนะคะโอ้ชอบมากเลยค่ะ แก้วเนี่ยดีนะคะลูกแก้ว ดวงแก้วอะไรต่างๆ นานาค่ะ โชคดีปังๆนะคะ เดี๋ยวเราไปช่วยกันค่ะ คือ คือพอไปถึงโบสถ์แล้วเนี่ย พอเขาร้องเพลงเขาเต้นอะไรกัน เราก็ดูแล้วเราก็ตื่นเต้น เราเห็นคนรอบข้างเรามีความสุขจากการฟังเพลงที่ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กทั้งคนแก่นะคะ ขอบคุณมากค่ะคุณวังนะ เดี๋ยวไปตามไปช่วยกันค่ะ โอเคค่ะ คือ คือพอไปนั่งตรงจุดนั้นนะรู้เลยว่า ขอบคุณค่ะ เข้มแข็งค่ะ ดิฉันนะสู้ตลอดค่ะ สู้จนลมหายใจสุดท้ายค่ะ คือชีวิตคนเราเนี่ยนะ เรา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 ต้องสู้ไปกับไอ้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 ขอบคุณค่ะสำหรับกำลังใจนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ คุณวังแล้วเจอกันค่ะ เดี๋ยวเราต้องเจอกันอีกค่ะ คือเราก็สู้ไปไอ้ความคิดลบเนี่ยนะเราต้องเปลี่ยนให้เป็นบวกให้ได้นะคะ แล้วพอพี่จุ๋มมานั่งอยู่ตรงในโบสถ์ก็มีความรู้สึกเอาละเข้าใจลูกละปรากฏว่าเราพี่พี่กับลูกสาวเนี่ยก็เดินกลับไปที่รถหลังจากที่ออกมาจากโบสถ์แล้วเนี่ย พายุหายหมดเลยค่ะ นี่เล่าให้ฟังนะ พายุหายฝนหยุดตก เดินกลับไปไม่ได้คิดอะไร ถ้าเราไม่ได้คิดอะไรเนี่ย เราไม่ได้คิดว่ามันยากมันเย็นนะมันก็ไม่ยากมาเย็นนะ เดินกลับไปก็เดินกลับไปที่รถมันก็ไม่ได้ลำบากลำบนอะไร มันอยู่ที่เราคิดค่ะ มันอยู่ที่ใจเราเนี่ย จิตของเราเนี่ย ถ้าเราคิดให้มันยากมันก็ยาก <laughs> ถ้าเราเดินคุยกับลูกไปเรื่อยๆ ไม่ได้คิดอะไร แป๊บเดียวมันก็ถึงอ่ะ นะลองนึกดูสิ คนส่วนมากน่ะเขาจะเดินจาก Embankment น่ะนะคะไปช้อปปิ้งเพราะว่าไอ้ที่จอดจอดรถข้างข้างแม่น้ำเนี่ยมันฟรี มันไม่ได้เสียค่าจอดรถนะคะ ก็พี่ก็ได้ก็ได้บทเรียนชีวิตว่าเรามันอยู่ที่ใจของเราค่ะ เราจะสร้างสรรค์ชีวิตเราให้สดใสสวยงาม มันอยู่ที่ตัวเรานะคะ เราจะคิดบวก การคิดบวกนี่ไม่ใช่หลอกตัวเองนะคะ การคิดบวกเนี่ยเป็นการยกระดับจิตใจของเราให้มีพลัง ให้สู้กับ ชีวิตซึ่งมันมันมันมีความทุกข์จากการร่างกายเสื่อมเสื่อมนะคะ เราต้องไปทำมาหากินต้องหารายได้ออกมาเพื่อไปซื้ออาหารมาเลี้ยง คนในครอบครัว มาจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าภาษีต่างๆนานานะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนสู้ชีวิตค่ะนะคะ ก็มาเล่าให้ฟังเนี่ยค่ะมันเป็นอย่างนี้ค่ะมันก็แปลกดีพอกลับออกมา เราชนะแล้วนะพอเรากลับออกมาจากโบสถ์นะคะการที่พี่จุ๋มเข้าไปที่โบสถ์เนี่ยพี่จุ๋ม เขาเรียกอะไรเอาเงินซึ่งซึ่งไม่ได้มีมากมายตอนนี้นะคะเอาไป ทำบุญใช่ไหม ค่าเข้าไปในโบสถ์เนี่ยก็ช่วยค่าน้ำค่าไฟโบสถ์วัดเอ church ของฝรั่งนะฮะของ church Anglican Church เนี่ย ก็เป็นการได้กุศลนะคะพอได้กุศลเราก็มีความสุขเห็นไหมฮะคนที่อยู่รอบๆพี่เวลาเวลาเขามี choir ร้องเพลงอะไรพวกนี้มีเพลง Take That อะไรเงี้ยเขาก็ เราก็สนุกสนานหรรษา ออกมาจิตใจก็เบิกบาน เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องชนะตรงนี้ให้ได้คือชนะตัวเราเอง นะคะอย่ายอมให้ความคิดลบๆเข้ามาทำให้เรายอมแพ้เราไม่ยอมแพ้ค่ะเดินไปเปียกทั้งหัวตั้งแต่หัวถึงเท้าเนี่ยเปียกหมดนะคะกลับบ้านมา ไปไปซื้ออะไรเล็กน้อยแล้วก็กลับบ้านมาก็เปลี่ยนชุดให้อบอุ่นดื่มชากาแฟนั่งสวดมนต์นั่งสมาธิต่อเราก็มีความสุข มากมายโดยที่ไม่ต้องไป จับจ่ายใช้สอยเงินทอง โอเคค่ะก็มาบอกมาเล่าให้ฟังนะคะว่า จิตของเรานี่สำคัญมากๆเลยนะคะ จิตของเราสำคัญมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ทุกท่านโชคดีนะคะร่ำรวยสวยตลอดสุขภาพแข็งแรงค่ะแล้วมีความสุขกับครอบครัวนะคะ รีบไปมีความสุขกับครอบครัวเลยค่ะเพราะชีวิตนี้เป็นของน้อยค่ะ ไม่ยืนยาวหรอกพี่จุ๋มมาคุยให้ฟังเนี่ยเล่าให้ฟังเนี่ย เพราะรู้ตัวว่าเรากำลังเดินทางไปจุดเดียวกันค่ะคือจะต้องไปสวรรค์ <laughs> ก็มาเล่าให้ฟังนะว่าอย่าประมาทฮะรีบสะสมบุญกุศลพี่สะสมบุญกุศลทุก church เลยฮะไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เอ่อ church Anglican Christian Church Catholic Church Buddhist Temple นะ หรือว่าเอ่อกาดวาระของ เอ่อซีก ฮินดู อะไรเนี่ยทำมาหมดแล้วฮะทำบุญกับเขามาหมดแล้วนะฮะ ช่วยช่วยโบสถ์ต่างๆมาหมดแล้วนะฮะ โอเคค่ะ แล้วยังไงเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ ขอให้วิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะคะในในเรื่องการคิดการตัดสินใจทำอะไร สู้สู้ สู้สู้ สู้สู้เราไม่ยอมแพ้ละค่ะ ถ้าเราสู้เรามีโอกาสชนะ <laughs> โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะ ถ้าชอบก็คลิกไลค์คลิกแชร์นะ แชร์เก็บไว้ว่าเราควรจะคิดยังไงค่ะ บ๊ายบายค่ะ